ผม อยากจะมาเล่าความในใจให้กับ พี่น้องคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดิน ได้ฟังว่า ไทยเรา ห่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ลูกหลานทหารทำอะไร ร้องเพลงชาติ น้องๆทุกคน ถ้ามีโอกาสร้องเพลงชาติ ให้ร้องดังๆ ยืนให้ตรง แล้ว ร้องออกมาจาก หัวใจ เพราะว่า พวกเธอมีแผ่นดินยืนแล้ว มีชาติเป็นของตัวเอง มันได้ไม่ได้เป็นเหมือนพวกเรา ทุกที่ ศูนย์อพยพ ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งร้องเพลงชาติและแผ่นดินอยู่ เขาได้แต่มอง แล้วพวกเรา ไม่ต้องอายครับ ตะโกนออกมาร้องดังๆให้ คนชาติอื่นได้ยิน ว่ากูนี่แหละคนไทย แผ่นดิน เราก็เหลืออยู่เท่านี้ แต่ก่อนเรามีมากกว่านี้ พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราช ไปสู้รบ ไปหาแผ่นดินให้ลูกหลาน คนไทยอยู่ ด้วยเลือด ด้วยเนื้อและชีวิต แค่เรายืนเคารพ เพลงสรรเสริญในโรงหนัง ไม่ถึงสองนาที มันเหนื่อยมากนะ หรืออายใครผม เคารพพระมหากษัตริย์นี่ ประเทศเนปาลบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่มีอะไรเลยเป็นแก่นไม่มี พระมหากษัตริย์ ก็ล้มล้มไปแล้ว ทหารก็ไม่เข้มแข็ง สุดท้าย เผาบ้านเผาเมือง ไม่มีใครเป็นแก่น แล้วพวกเราล่ะ สามสีเท่านี้ เราจะรักษาไว้ได้ไหม ชาติ สีแดง เราทำให้เป็น สีเลือดหมูเข้มๆได้ไหม ขาวให้ใสบริสุทธิ์ เอาคุณธรรมมาใช้ในชีวิตดำเนิน ในจิตสำนึกของคนไทยได้ไหม มหากษัตริย์ เราเทิดทูนท่านได้ไหม บรรพบุรุษเรา มีพระกษัตริย์เป็นหลักชัยเท่านั้น ปัจจุบันนี้ ยังเป็นหลักชัยอยู่ ท่านให้กองงาน โทรมาถามแม่ทัพ ทุกวันสี่คืนห้าวัน ลูกน้องทหาร มีบาดเจ็บ เสียชีวิต เป็นยังไงบ้าง คนไทยรู้หรือไม่ ท่านเป็นห่วง นี่คือจอมทัพไทย ธงไตรรงค์นี้ ถึงยุคพวกเราต้องช่วยกัน ค้ำจุน ให้มั่นคงให้ได้ อย่าให้เสีย ในยุคของพวกเรา บรรพบุรุษจะสาปแช่ง แผ่นดิน กูหามาแทบตายพวกมึงรักษากันไม่ได้ พวกมึงมัวแต่ทะเลาะกัน ทำไมไม่คุยกันดีๆ หาคนดีสิมา ช่วยกันดูแล สังคมนี้ ถึงเวลาที่พวกเราต้อง ต้องทำความดีเพื่อแผ่นดินแล้ว อนาคตของประเทศไทยอยู่กับพวกเราทั้งนั้น ขอให้มุ่งมั่น ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับประเทศไทย สี่คืนห้าวันที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้น กับลูกหลานทหาร มันเกิดอะไรขึ้นกับ แม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งแบกศักดิ์ศรีของประเทศ สู้กับทหารเขมร ปัจจุบัน หยุดยิงชั่วคราว มีอีกก็พร้อม พร้อม และ จะทำหน้าที่ เหมือนเดิม ขอเวลาเท่านั้น นี่คือหน้าที่ของทหารไทย หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ทำเกินกว่านี้ ทุกอย่างอยู่ในเขตประเทศไทยทั้งหมด คุณลุกล้ำอธิปไตย เมื่อถึงเวลา คุณต้องออกไป เพราะผมคือทหาร ทหารไทยเป็นหน้าที่ของผม มันไม่ได้ง่าย ที่เราจะเอาแผ่นดินคืน มันแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ แต่พวกเขาไม่ได้เสียดาย แล้วพวกเราล่ะ แล้วพวกเรา เราจะทำให้อะไรให้กับ ประเทศชาตินี้ เพื่อให้ ทั่วโลกได้ชื่นชมว่า เราเป็นหนึ่งเดียว มีความรักสามัคคี ในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างมั่นคง ถ้าเราสามัคคีแล้วไม่มีใครมากล้ายุ่ง เพราะผมไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่จะให้ มีแต่บอกว่า ให้พวกเรารัก ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ให้มากๆ แม่ทัพ กับพี่ๆน้องๆลูกหลานทหารที่อยู่หน้าแนว ภูมิใจที่สุด ที่มีธงชาติ อยู่บ่าด้านซ้าย ลืมเครื่องหมายอื่นได้ เครื่องหมายนี้ ต้องไม่ลืม ขอบคุณพวกเราที่ ที่ช่วยกันดูแลบ้านเมืองนับจากนี้ นี่คือความหวัง ของลูกหลานเราในอนาคต ลูกหลานของแผ่นดินไทย ในภายภาคหน้า